ทาดาสำหรับคลิปนี้นะคะมาตอบคำถามของคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าอยากจะทำคลิปแบบนี้ทำอย่างไรนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ตามไปดูกันเลย ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ Facebook ของเราเลยนะคะ แตะไปเลยค่ะ Facebook เข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าแรกใช่ไหมคะหน้าไทม์ไลน์มันจะมีเห็นไหมคลิป Reels นะคะ แล้วแตะเข้าไปที่คลิป Reels นะคะค่ะ ถ้าเราจะ นำคลิปเก่าที่เรามีโพสใช่ไหมคะ เราก็ไปเลือกคลิปเก่าที่มีอยู่ในเครื่องนะคะ แต่กรณีนี้นะคะจะถ่ายคลิปใหม่เนาะก็ไปแตะที่แถบสีฟ้าที่มีรูปกล้องนะคะ เสร็จแล้วก็เข้ามาหน้านี้ใช่ไหมคะ พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีเมนูใช่ไหมคะ เพิ่มเพลงความยาวก็เลือกว่าจะยาวเท่าไหร่นะคะ ความเร็วเอฟเฟกต์แล้วก็ฉากเขียว ถ้าต้องการอยากจะให้ฉากข้างหลังเราเป็นสีสวยเป็นวิวหรืออะไรเงี้ยเราก็เลือกที่ฉากเขียวเลยจ้ะ มาแล้วนะคะเขาก็จะมีฉากให้เลือกเห็นไหมคะ มีเป็นวิวต่างๆนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยกรณีนี้ครูก็จะเลือกเป็น ชายทะเลก็แล้วกันนะคะอ่ะแล้วเขาก็จะแนะนำเห็นไหมคะ ถ้าเกิดเราอยากจะให้ตัวของเราเล็กลง หรือใหญ่ขึ้นหรือจะไปอยู่มุมไหนใช้สองนิ้วของเรานะคะ ย่อขยายได้นะคะ แตะเรียบร้อยไปแล้วก็ย่อขยายนะคะ ตามสัดส่วนและและตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนนะคะอ่าเสร็จแล้วเนี่ยเราโอเคกับตำแหน่งนี้นะคะ สมมติว่าเราโอเคกับตำแหน่งนี้ แล้วก็ขนาดตัวที่โอเคแล้วก็ ประมาณนี้จัดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็กดอัดได้เลยค่ะ ป้าอ่าเสร็จแล้วนะคะ กดอัดปุ๊บ เราก็พูดไปนะคะ เราก็พูดไป เลยนะคะ พอกดหยุดไปแล้วปุ๊บนะคะ เราก็ ไปดูนะคะ คลิปของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ เราจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไหม อ่า เรากดแก้ไขได้นะคะ เรากดแก้ไขอาจจะเพิ่มเสียงข้อความหรือเอฟเฟกต์หรือว่าสติกเกอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สมมติไปเพิ่มเสียงก็แตะที่ตัวโน้ตนะคะ และกดที่คำว่าเพิ่มเสียงนะ อ่ะแล้วก็เลือกเพลงเลือกเพลงเข้าไป เสร็จแล้วนะคะ เราอยากจะให้เสียงของเราเนี่ยดัง พร้อมกับเสียงเพลงคลอเบาๆนะคะ เราก็กดเรียบร้อยไปแล้วก็เลือกนะคะ ตรงนี้เนี่ยเสียงของเราจะอยู่ด้านบนเนี่ยจะให้ดังแค่ไหน แล้วก็ให้เพลงดังแค่ไหนนะ ถ้าเราเป็นเสียงพูดเราด้วยเนี่ยแนะนำให้เสียงเพลงเบาๆนะคะ แล้วก็เน้นเสียงเราให้คนฟังเนี่ยฟังรู้เรื่องนะคะ แล้วก็กดเรียบร้อยไปค่ะ เสร็จแล้วกดถัดไปแล้วก็พิมพ์แคปชั่นนะคะ พิมพ์แคปชั่น แล้วก็แชร์คลิปออกไปได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปเล่นกันดูนะคะ เล่นได้หรือไม่ได้ยังไงพิมพ์มาบอกด้วยนะ หรือจะให้แนะนำแบบไหนอีกนะคะนะคะ ติดปัญหาอะไรก็พิมพ์มาถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบนะ ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะคะ